เธอเป็นคนวาดใช่ไหม
ใช่ครับผมวาดเอง
ดี รับออกมาเองอย่างนี้มันจะได้คุยกันง่ายหน่อย งั้นบอกครูมาสิเธอพังห้องกิฟทำไม
ผมครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นใสซื่อหรอกนะเพื่อนเธอบอกครูหมดแล้วพยานหลักฐานชัดขนาดนี้มีอะไรจะแก้ตัวไหม
หรือจะให้ครูพาไปหาตำรวจ ถ้าเธอสารภาพครูจะไม่แจ้งความ และจะลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
ครูอยากทำอะไรผมก็ทำเลยครับ ก็ครูตัดสินผมไปแล้วอะถ้าผมบอกว่าผมไม่ได้ทำอะครูจะเชื่อผมปะ
เธอนี่ไม่
บอกครูสิ เธอคิดยังไงที่วาดรูปพวกนี้
คิดไงผมก็วาดงั้นนะครับ